ย่างเป็นแพเลาะตามแคมหาดทราย
Hello bonsoir สวัสดีจ้า วันนี้จะพาท่องราตรีนะคะ ไปงานแต่งงานจ้ะของอ่าลูกสาวเพื่อนนะคะอ่าดาเพิ่งลงจากเครื่องเมื่อเช้านี้กลับจากอเมริกามา ยังสลึมสลืออยู่พี่น้องก็เลย มางานแต่งต่อกะโอ้ยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยพี่น้อง นี่ก็มีเพื่อนมีญาติ มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากันรวมอ่าร่วมมิตรเลยมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าอ่าเป็นเพื่อนสนิทกันจริง ๆ นะคะอ่าเบิ่งเพิ่นตบแต่งอ่าโต๊ะได้น่ารักสวยงามเนาะจ้ะเป็นการอ่าอ่าผสมผสานสองอ่าวัฒนธรรม เพราะว่าอาณาเจ้าสาวหันเป็นลาวฝรั่งเศส และเจ้าบ่าวหันเป็นอ่าชาวสเปนนะคะก็เลยอ่าวันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ดูว่าอ่า สวนาขยักมัวเขาสิว่าลูกสวนาแล้วนะฮะ
ลูกจะได้ลูกคุณนั่นบ่
โนอันนี้เฮามานะเฮามาบ่เฮามาเช็ค
มันเลอะเลือดมันมันเลอะอันไหนก็
เฮามาเช็คอันน่ะว่าน้องๆนุ่งๆนี่ เตรียมพร้อมอันน่ะแซ่บแน่นอนบ่ไอ้นี่รับประกันคุณภาพเลย เรื่องอาหารการกินรับประกันคุณภาพเด้อพี่น้อง เลย ผัดสดๆร้อนๆให้กินเลย นั่นแน่แม่ครัวเฮานี่รับประกันรับประกันความแซ่บโอ้จัดเรียบร้อย มีทั้งเบิดจักโต๊ะบัดนี้ น้ำจิ้มอ่าผัดไป Faut bien mélanger hein. สลัด สลัดใส่สีเขียวบอสุริยา
ใส่คุณแปลไทยเอาตัวอยู่นะโต๊ะแล้วคุณ
ทอดอู้หอม หอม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  เอาบอเอาเพื่อนน้ำบอครัวเนาะแม่ครัวอิหยังก็มาแต่งตัวงามกระเดือกกระดอกบัดนี้
ไม่คั่วแล้วแล้วบัดนี้ไปเป็นนักทอดแล้วบัดนี้
เออ เออฮะ จ้า
โพลีบาลอง
สาวอ่ะนะหุ่นน้อยน้อย เอออาจำอาเฮาบ่เฮาก็แบบนี้ล่ะสมัยยี่สิบปีก่อน มาแล้วเด้อนี่เด้ออ่ะเข้า YouTube เด้อนี่เด้อนะแน่เซ็กซี่ตลอดได้อใหญ่เฮานี่นะจ้า ตรงนี้ยังไม่ได้ถ่ายด้วยนี่นะโต๊ะรับแขกเพื่อนนี่ ป๊าดกับน้องๆสาวๆ ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มครึ่งพี่น้องเจ็ดโมงกว่าตอนเย็นนะจ๊ะ แขกก็เริ่มทยอยมาแล้ว อ่า แล้วก็อานาเพิ่นมาฮอดปุ๊บก็ต้องมีอ่าตามเคยเนาะจ้ะอ่าไปเช็คอัน อ่าไปเช็คอันเช็คอินก่อนเช็คอินหมายถึงว่าต้องไปหาอันที่ถ่ายรูป แล้วก็ ต้องไปเบิ่งว่าเพิ่นมีรายชื่อนั่งโต๊ะใดแหน่ อันนี้สำคัญนะคะ อันนี้ต้องเช็คเอ่อรายชื่อให้เรียบร้อยจักหน่อยเฮานั่งโต๊ะผิด <laughs> นั่นแหละจ้ะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแล้วก็ไปอ่า enjoy กันอยู่หน้าหน้าอ่าบาร์ก่อนเนาะจ้ะอ่าเป็นการเขาเอิ้นหยังอ่าเรียกน้ำย่อย <laughs> เรียกน้ำย่อยก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราเฮาก็จั่งมานั่งโต๊ะ เฮานั่งโต๊ะแล้วนี่เพิ่นก็รับแขกด้วย อันนี้เลยป้ายดำนะคะ โอ้ยพ่อเฒ่านี่ใจดีใจกว้างอ่าเรื่องเครื่องดื่มนี่โอรับประกันจ้ะ
สายน้ำค้างไหล ไหลลองสายน้ำหอมกอดเกี่ยวสุขเย็น สวนดาวไพวันได้เห็น
สาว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  รับประทานอาหารประมาณสองทุ่มครึ่งพี่น้อง เสร็จแล้วเพิ่นก็มีการอ่ามีศิลปินอ่านักร้องจากลาวมาฮ้องเพลงโชว์ แล้วก็มีเปิดรอบปฐมฤกษ์คู่บ่าวสาว ทีนี้ก็จะเข้าประมาณเที่ยงคืนนะคะ แล้วเพิ่นก็จะเริ่มตัดขนมเค้ก อันนี้เป็นแบบฉบับของอ่างานแต่งที่ฝรั่งเศสเนาะจ้ะ เพิ่นสิมีกันเป็น step step แบบนี้ล่ะ ส่วนหลายทุกคนก็ต้องเฮ็ดแบบเดียวกันเบิดนี่ล่ะจ้ะ นี่เป็นธรรมเนียมของที่นี่นะคะ อันนี้ก็คือเหล้าแชมเปญนะคะ ขาดไม่ได้พี่น้อง อันนี้ต้องมีแน่นอน เบิ่งคู่บ่าวสาวเพิ่นมาแล้ว หนุ่มหล่อสาวสวยป๊าดดีใจนำอันน่ะอ่าสองครอบครัวพวกเพิ่นเนาะ เพราะว่าอันน่ะน่าฮักเอาแท้ๆอันน่ะคู่บ่าวสาวนี่ก็ได้ ทีนี้ก็คือจุดไฟนะคะ จุดไฟตัดเค้ก อันนี้ก็ทีนี้ก็อ่าแต่ละคนนี่ก็จะอ่าซึ้งน้ำตาไหลกันแล้วบัดนี้นะเมาแน่กันปานนั้น <laughs> <laughs> นั่นแหละจ้ะพระเอกของเฮาก็เริ่มตาหน่อยๆแล้วได้นี่เพราะว่าป้ายดำก็เบิดไปแล้วทีนี้ก็ถึงรอบแชมเปญจ้ะพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับงานแต่งที่ฝรั่งเศส อ่าขาดไม่ได้บ่ว่างานหรือว่างานเลี้ยงแม่นหยังก็สร้างพี่น้องงานวันเกิดวันแต่งวัน อ่าเลี้ยงสังสรรค์หยังก็แล้วแต่ที่ขาดไม่ได้ที่ฝรั่งเศสก็คือแชมเปญนะคะนั่นแหละค่ะมันเป็นประเพณีพี่น้องนั่นแหละจ้ะอ่างานไหนไม่มีแชมเปญโอ้ ไม่มีไม่มีไม่มีนะคะต้องมีจ้ะ <laughs> นั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนพี่น้องพบกันโอกาสหน้ากราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะสำหรับงานแต่งวันนี้ขอให้ เจ้าบ่าวสาวจงฮักกัน ชั่วกาลนิรันดร์นะคะตอนนี้ก็มีน้องชายไอดาเองนี่ขึ้นไปเป็น โฆษกบนเวทีแล้วแต่ว่า ตอนนี้แต่ละคนนี่อาการก็คือจะน่าเป็นห่วงแล้วล่ะ <laughs> คือสิเบิดกันไปหลายแก้วล่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนพี่น้อง พบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า